ใส่ดูกัน ป้าลงมาเก็บของช่วยหน่อย เร็ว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  เร็ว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 
นี่ครับวิถีชีวิตของ
มาเก็บของ
แม่ค้าของห้าง
เออ
เอ้กระป๋องป๋องพวกนี้โลจะบาทเจ้
อันไหนโอ้โลละสองบาทเท่านั้นแหละมันก็ไม่แพงดอกไปซื้อข้างหน้ากันเอกบาทอะไร
เออ นี่ลูกสาวเพิ่นก็เก็บซอยครับพี่น้อง
เออ ไปขายก็ได้กำไรหักสิบตังบาทหนึ่งไปจังซั่นแหละจ้า
นี่ครับ เออ
ขายดอกของห่างเนาะ
อืม
เออของเขาอันยาไม่ใช่ ขวดไม่เกี่ยว ขวดต่างหาก มันก็บ่แพงดอกจ้า แล้วก็
ดีเนาะมีผู้มาเก็บซอย
เออยังว่านี่มาหน่อยมาเก็บซอยเลย นี่แหละผู้หนึงนี่ล่ะก็ได้มาหน่อยล่ะซอยเก็บอืม ลูกก็หลายคนหากินจังสิล่ะหาเช้ากินค่ำนี่ล่ะ
ผู้ใดมีของห้างหลายๆเอาไปขายให้เจนวลเด้อครับเด้อ
ผู้ใดของห่างหลายๆก็มาไว้ขายให้เด้อจ้า เลี้ยงลูกซอยกันเด้ลูกสามสี่คนห้าคนเด้นี่
อืม
โมเมนต์หน่อยๆเด้ลูกเต้าเราขาเนี่ย ผู้หนึ่งก็อยู่มสี่ผู้หนึ่งก็อยู่มหนึ่ง อันน้อยๆนี่อยู่อนุบาลเนี่ยอยู่น้อยๆนี่อนุบาลอนุบาลสอง
อืม
มึงอีหลัก ไม่แต่ไม่แต่สิแล้วอยู่บ่ละเนาะมื้อนี้เนาะเก็บของให้นี่เนาะ
มื้อวานคือว่าเอาไปขายบ่
เอาไปขายอยู่ครับ
ได้จักเที่ยวได้จักร้อยล่ะ
ได้เที่ยวเดียวได้เงินหาหกร้อยนึงได้ของหน่อยเดียวหนึ่งบ่เต็มรถของกะลง
อ่า นี่ครับรถที่เอาไปแก่
คือ
ของห้างห้างครับ
ลง
เป็น
เออมิตรรถ
อีแตนครับ
ไถนั่นล่ะ
รถไถ
บางเทื่อกระจ้างเข้าไปเที่ยวละสองร้อยมันสิเหลืออีหยัง
อืม
กำไรก็ไปหมดแล้วขับรถไถก็บ่เป็นเนาะเฮ็ดจังได๋ซั่น
อืม
เป็นแต่สามล้อแล้วเทื่อสามล้อก็บ่ติดตายอยู่กลางทาง เอาเก็บแล้วแล้วภาคดีก็เก็บใส่มาเออ
อืม
เยี่ยมโอ้เก่งมากเลย เอากระป๋องสังกะสีนี่ล่ะ นี่สิมาถามว่ากระป๋องอีหยังอยู่เพื่อนเจ้าของก็เก็บอยู่อยู่ เพื่อนกำลังน้อยๆซ้ำนี่ล่ะเออเพื่อนผู้ได้บ่แม่นเพื่อนใหญ่ผู้ได้
นี่ครับ บ้าน บ้านของ
ไปถ่ายเพื่อนหลังเลย
เจ้ของของห้างครับ ต่อไปผมว่าสิไปปลูกอยู่หน้าครับ
เออไปเปิดรับซื้ออยู่หน้านี่ล่ะ
อืม
สองไร่นี่ล่ะบ่ทัน
ฝากข้างกันก็เป็นขวดขวด
ไฟหากับไปฮอด อืม
ขวดแก้วครับขวดแก้วขวดเบียร์นะครับ ที่เพิ่นซื้อมานะครับพี่น้อง
คัดแยกออกมันยังสิได้ราคาหน่อยนึง ถ้าเฮาบ่คัดเฮาก็บ่ได้ราคา
มือมือนั้นว่าสิมาถ่ายให้เพิ่นพอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหา มื้อนี้เพิ่นเลย
มื้อใดกำลังแกะ
ขอร้องให้มาถ่ายให้ ฝากในช่องบ่าวไส้ในเด้อครับพี่น้องเด้อคือผู้คน อีสานบ้านเฮา
ฝากน้ำแน่ฝากไว้น้ำแน่
เบิ่งวิถีชีวิตแต่ละคนนะครับ
อืม ช่วย
ผู้ใดอย่าคอมเมนต์ด่ามานะครับ คนโลกโลกสวยนะครับ เมื่อว่างก็ไปถ่ายคลิปสองสามคลิปเล็กน้อยจงเงียบน้ำครับ
เห็นแต่คลิปเดียววะ ไม่เห็นคลิปเดียว
เอาก็ธรรมดา
ได้ลงคลิปเดียว
ลงสองคลิปแต่ว่ามันก็คลิปสองคลิปกัน นี่ครับอีกหลังหนึ่งเป็นเฮียนพี่สาวของเราครับ นี่ก็ หลังนี้ก็เป็นของมันยงเพียงเครื่องหนึ่งนะครับ
มันกำลังน้อยๆนึงดอก
พื้นที่นี่หลังที่สามครับ ได้เงินจากของห้างนะครับ
หาเลี้ยงลูกแล้วเนาะลูกหลายคนหนึ่ง
ตอนนี้บ่ทันกอครับเฮียนหลังที่สาม
ขวดนี่ไปขายกันโลห้าสิบตังค์
อ๋อขวดโซดาหนึ่งบ่ครับ
โอ้ครับผม คือเขาเจ้ามากก็ห้าสิบตังค์เขาก็ไปขายได้บาทนึง
อ้าวสู่ต่อไป
กำไรห้าสิบสตางค์สินะ
ผู้ใดมีของห้างไปละลายเอาไป โทรมาทางเฟซผมก็ได้ครับ Messenger ครับ วันไส้สีวิเศษผมที่บอกให้นะครับ
เออถ้าเอาหาอันนวลจันทร์นั่นทางมิสเตอร์ก็ได้
อืม
นวลจันทร์กาวพยักไปสีคอมเมนต์มากก็ได้
อยู่บ้านใดบ้านใดครับ
แล้วของห่างเด้อสิเด็ดเอาไปเอาให้ ถ้าสั่นก็แกมาขายให้ก็ได้อีกราคาหนึ่งเด้ออยู่เฮือน
เอ่อ
อืม
บ้านมองซื้อรับซื้อของเก่าอยู่บ้านหัวนาคำนะครับ เลยโรงเรียนออกมาแยกที่หนึ่งครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ
หลังบ้านผู้ใหญ่บ้านเก่าถามหาผู้ใดก็หูจักเบิ่งเฮียน
เออ
นั่นมองรับซื้อของห่างอยู่ไส
เป็นไงเฮ็ด
ไอ้กำนันดอกมันยังเอาใส่รถมาขายให้
อืม เพิ่นก็สู้ชีวิตนะครับเบิ่ง
บ่ ก็สิได้เงินก็แต่ละบาทเนาะ
เอ่อ
ธรรมดา
มีลูกมีหลายคนก็ยากแน่
อืม
สบายตอน
การทุกข์ยาก
เขาที่เวียดซอย
อืม เสาร์อาทิตย์อะใครแน่
อืม
กูละไม่ละมือ มึงถามว่าไทยตอนเขาหลายๆซอยกัน
อ่าเอาไว้อีกมื้อหลังครับผมมีโอกาสผมสิมาขอถ่ายใหม่นะครับพี่น้อง
เอาไปอยู่นี่รักมันมาก
นี่ก็คือขวดน้ำนะครับ
ชีวิต
อันนี้ก็คือเปครับ ตัวนอนพังแล้วเขาเจ้าก็ขายมานะครับ นี่ก็พวกขยะที่ซื้อมานะครับ
ก็บ่หลายดอกก็ออกไปมื้อวานนี้
อันนี้ขวดน้ำก็ค่าไงจะอยู่ก็ เคยเคยเอาไปขายหนาจะอยู่บ่เกินสามบาทนะครับ ตรงนี้
ของมันมีขึ้นขึ้นลงลงมันผันผวน
อืม เพิ่นว่าของขึ้นขึ้นลงลงครับพี่น้อง ช่วงนี้มันก็ยากแน่อะ
ผลไม้ตามฤดูกาลก็ขายคือกันเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้บักข้อก็สั่ง
ไผต้องการ ไผอยากได้ปลาข้อแน่ครับก็มีเด้อครับ
กำลังสิไปถึง
อืมเบิ่งไงครับขึ้นก็ไม่ก็เก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหน้าคนเป็นลิงนะ
อืม
เออก็สิไปคืนบักอันข้อแล้วนี่เก็บอันนี้แล้วก็สิออกไปคืนบักข้อเขาเจ้าไปขายแล้ว
อืม
ก็สิไปห้านลง
ครับ
เพราะว่ามันสิหมดแล้วฤดูกาลมันสิหมดแล้ว ปลาก็มีขายเด้อจ้าผู้ใดต้องการปลาก็มีคือกัน
ครับครับเพกมาหาผมก็ได้ครับอยากได้ปลาหรือก็ได้ของห้างมาขายให้เพิ่นนะครับ
เก็บขายของห่างให้แซดมาหาบ่าวไส้ก็ได้
หรือว่า เจ้าของร้านเจ้าของเฮียนเพิ่นครับ ก็คืออิหยังก็ชื่อครับ ชื่อ เฟซบุ๊ก เจ้าน่ะแหม
นวลจันทร์เก้าพยัคฆ์
นวงนวงจังเก้าพยัคฆ์นะครับ
นานจันทร์เก้าพยัคฆ์
อืม
เก้าพยัคฆ์เด้อนั่นเด้อ
อ่า ครับคือที่จบคลิปไว้ให้คำนี้นะครับ พี่น้องเอาไว้ โอกาสหน้ามื้อหลังสิได้มาให้ทีมงานของเพิ่นเก็บขยะซอยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อุดหนุนสนับสนุนแน่เด้อจ้ากดติดตามให้แน่เด้อจ้า
อ่า